ว่าซั่น เขาเจ้าเสียเวลานำกู
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เทสแล้วเทสอีกว่าซั่น
แม่น แต่สำหรับแม่วิแสดงตั้งแต่ดอกหญ้าป่าคอนกรีตก็คือ เทคเดียวผ่าน เทคเดียวผ่าน คือแบบถ้าได้อารมณ์เขาเจ้าก็ให้ผ่าน ถ้าบ่ได้ก็คือเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
พี่น้อง
ก็อยากอาย อยากอายพี่โอ๊ตอยู่
<laughs>
ว่าเนี่ยจะไปเล่นละครจั่งใด มันสิเล่นเป็น ลองมาแคสดูก่อน
ลาวเล่นธรรมชาติ ลาวเล่นโตลาวแหม เฮียผู้ ลาวว่าจั่งใดก็คือ
แล้วก็เพิ่นก็บอกได้ละเบสว่า ไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องเกร็ง ไม่อะไร เราทำตามแบบ คือผู้กำกับพี่ ผู้กำกับพี่นุ่นใช่ไหม พี่นุ่น รักเขต พี่ภูไม่ต้องไอ้นั่นนะ พี่ภูไม่ต้องเกร็งเลย คือเราตาม เราคิดว่าตอนเนี้ยลูกเราเป็นอย่างเงี้ยนะ เรารู้สึกยังไง พอดีเฮาก็มีลูกอยู่แล้ว
ครับ
เราคิดว่า เออ ถ้าลูกเฮาหายไปหรือตายไป มันสิเป็นแบบใด เฮาต้องถ่ายทอด
เป็นอนุสรณ์ไว้ให้เขาเบิ่ง
เฮาต้อง หมายถึงว่าเล่นละคร เฮาต้องสื่อออกมาให้คนรู้ว่า ลูกข่อยเนี่ยเป็นนี่แบบนี้ ข่อยสิเสียใจบ่ ประมาณนั้นนะ
พี่น้องฝากให้เด้อ ฝากนางเอกเทพธิดาสุดขอบฟ้า หรือน้ำพุสารวัล ประจำการอยู่วงเจริญบันเทิงศิลป์ อยู่นำแม่น้อยเดือนเพ็ญนี่ล่ะ
จ้า
ผมว่าแม่นอยู่นี่ล่ะ ปีกายลาวก็มา ก็คือสิได้ท้วงกันอยู่เนาะ ปีกายลาวมาขึ้นเบิดปีเด้ เนาะ พี่เบสเนาะ
มาขึ้นเด้อ
เออ
เอากัน
พระเจ้าก็เม้นถามอยู่ว่าสัมภาษณ์น้ำพุสารวัลให้ฟังแหน่ว่าจั่งใดจั่งใด เป็นหยังคือได้มาร้องเพลงพี่นิดสาธิตทองจันทร์จั่งซี้แหม
อ๋อ จ้ะ
ก็เลยได้มาหา คันอยากฮู้อิหยังก็พี่น้องก็เม้นมา จั่งสิได้ถามถูก
จ้ะ
ก็ไปแต่งหน้าไปหยัง เพิ่นก็พาไป คือตะกี้มันแต่งหน้าแบบบ่ได้แต่งนั่นแหม มันเป็นรังสีมันแหม
เพิ่นก็มักสอแม่อยู่แล้ว แม่ก็ว่า แม่ก็เว้าให้ฟังว่า คือเห็นแม่มาขึ้นเวที กูก็ได้ส่องเบิ่งมันอยู่ เออ มารับเชิญเวทีอั่นสาธิตทองจันทร์เดือนเพ็ญ ลาวว่าอยู่
ว่าไปร้องขึ้นเวทีกับพี่นิดก็เคยไปอยู่ แต่ว่าลาวสิบอกว่าอดทนเด้อลูก อดทนเด้อหล่า อดทนเด้อ มันลำบากแท้เด้ มาเป็นนักร้องหมอลำ
ลาวว่าแม่นบ่
แม่น ลาวเคย ลาวสิสอนตลอดเลยพี่นิดว่า มันลำบากแท้เด้อหล่า อีหล่าอดทนเอาเด้อ ลาวสิบอกแต่อดทน พี่นิดบอกอดทนเด้อหล่า มันลำบากแท้เด้ ลาวสินั่งสอนเฮา หลายๆ คนที่แบบไปรับเชิญพ้อกัน นี่ก็ลาวนั่งสอนเฮาอยู่มอมออยู่ ลาวดีหลาย ลาวนิสัยลาวแบบคนบ้านเดียวกันแม่นบ่ ลาวก็สิแบบ เออ หรือโตนละมั้ง ลาวเห็นแบบว่าเป็นคนบ้านนอกจั่งซี้แหม คนบ้านนอกเข้ากรุงแบบ ย้านแบบอิหยังประมาณนั้นล่ะ อดทนเด้อหล่าเอ้ย คันอยากเป็น คันอยากดังก็อดเอา อ้ายนี่สู้มาเบิดทุกอย่าง ลาวก็เว้าชีวิตของลาวไป พ้อกันอยู่หลายเวทีอยู่กับพี่นิด แต่อัน ลาวก็มีแต่บอกให้อดทน ก็ความว่า มันอาจจะลำบากมั้ง ลาวอาจสิพ้อแบบความลำบากไปอิหยังต่างๆ ลาวก็มีแต่บอกว่า อดทนเด้อน้องหล่า อดทน สู้ไปให้ได้
สำหรับพี่น้อง หมอลำแต่งหน้าต่อก่อน
จ้ะ แต่งหน้าขึ้นโชว์แรกพี่น้องเอ้ย ย้านบ่ทัน